สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมไข่ บี แอล วาย เช่นเดิมนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูรถรุ่น Scoopy i นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฉมเก่าแล้วก็โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับทุกคนนะวันนี้พามาดูกันชัดๆเลยนะครับ รถเข้าใหม่นะครับ สีเดียวนะครับ ผมเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นตัว Urban นะครับผม จะเป็นล้อซี่ลวดนะครับ ผมมียางในนะครับ แล้วก็สีที่เอามาให้ดูอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเทานะจะเป็นโฉมเก่านะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเพทิฟนะครับ อ่า นี่ครับทุกคน ไฟนะครับก็จะเป็นทรงกลมเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นรูปโดนัทนะครับนี่ครับทุกคนก็จะมีในส่วนของไฟ daylight นะครับ จะอยู่รอบๆแล้วก็จะมีตัวโลโก้ตัวหนังสือนะครับ Honda Scoopy นะครับผม พาดูรอบๆคันนะครับ ด้านข้างนะครับผม เนี่ย ไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นทรงโดนัทเหมือนกันแต่จะมีอยู่สองตอนนะครับผมทุกคนนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าแยกชิ้นมาหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นชิ้นเดียวกันแต่เป็นฝาครอบด้านหลังที่ครอบไว้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวโฉมใหม่นะครับ แล้วก็ตัวโฉมเก่านะครับนี่ทุกคน หน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นแบบ อนาล็อกอยู่นะครับ แล้วก็จะมีดิจิตอลอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนโฉมยี่สิบห้านะครับ ก็จะเป็น เอ่ออันนี้น่าจะเป็น full digital เลยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน สวยงามครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับรอบๆคันนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy ก็สามารถเข้ามาชมที่ Honda บี แอล วาย สาขาสำนักงานใหญ่นะครับ หรือว่า บี แอล วาย สาขาบุรีรัมย์ดวน แล้วก็ บี แอล วาย สาขาปลักเมืองนะครับ ตัวนี้ในส่วนของไฟหน้าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับ นี่ครับทุกคน ไฟหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมีตัวครอบเรือนไมล์แล้วก็ยื่นยื่นมาครอบแฮนด์ด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ในส่วนของปีโฉมเก่านี่ก็จะมีแค่ครอบเรือนไมล์นะครับ จะไม่มีครอบแฮนด์เหมือนตัวโฉมใหม่นะครับ ก็สวยอยู่นะครับทุกคนนะครับ จะดูแบบ เอ่ออวบๆหน่อยนะฮะถ้าเทียบกับปีโฉมเก่านะครับ ทุกคนนี่ครับด้านหน้านะฮะ มาดู U-Box ด้านข้างนะครับ อันนี้ใช้กดเอานะครับ โหช่องตัวนี้ช่องถือว่าใหญ่กว่าปีโฉมเก่านะครับ ตัวไทเป็นไทซีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวชาร์จนะครับ มีชาร์จให้นะครับผม เนี่ยมีที่หิ้วแกงเหมือนเดิมนะครับผม U-Box ด้านขวาก็มีให้นะครับนี่ครับ ตัวนี้ลึกกว่าตัวเก่าครับตัวโฉมเก่านะครับ ดูนี่อันนี้เป็นตัวโฉมเก่านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชาร์จตัวนี้จะเป็นไท A นะครับโฉมเก่าโฉมใหม่จะเป็นไท C โฉมใหม่จะเป็นไท A นะครับ ตัวโฉมใหม่ตรงนี้จะเป็นกดแล้วก็เปิดเอานะส่วนตัวโฉมเก่าก็จะเป็นเปิดเอางัดเอาอย่างนี้นะฮะทุกคน นะครับ เครื่องยนต์เหมือนเดิมนะเป็น อี เอส พี Plus นะครับผม นี่ฮะทุกคน ก็พามาชมภายนอกคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่สนใจรถจักรยานยนต์ Honda นะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ HondaBRY ได้ที่ เอ่อใกล้บ้านของของท่านนะครับผม หรือว่าจะเข้ามาที่ HondaBRY สาขาสำนักงานใหญ่นะครับ มีรถให้ดูอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ครับโชว์รูม ใหญ่ที่สุดนะครับในบุรีรัมย์นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ